พระพุทธเจ้า เมื่อจะแสดงธรรม บางครั้งพระองค์ก็ ยกเรื่องราวหรือนิทานเนี่ย เป็นตัวเริ่มเรื่องหรือว่าเป็น อุปมาอุปไมย อย่างมีคราวหนึ่งพระองค์ก็ ตรัสเล่าถึง นักกายกรรมสองคนนะ อาจารย์กับศิษย์ วันหนึ่งอาจารย์ก็ ยกไม้ไผ่ ลำหนึ่งขึ้นมาตั้งข้างหน้า แล้วก็บอกลูกศิษย์ให้ ปีนขึ้นไม้ไผ่แล้วก็ ขึ้นมา เลี้ยงตัวเอง นะ เหนือคอ ของอาจารย์ แล้วลูกศิษย์ก็ทำตามนะพอ ขึ้นมาเลี้ยงตัวอยู่บนเหนือคอของ อาจารย์แล้วอาจารย์ก็บอกว่า ให้เธอ ดูแลฉันนะ ฉันก็จะดูแลเธอ ถ้าทำนี้ได้เนี่ยศิลปะกายกรรมของเราก็จะทำสำเร็จ แล้วก็จะได้เงิน แล้วเธอก็จะได้ลงจากลำไม้ไผ่อย่างปลอดภัย ลูกศิษย์กลับ พูดแย้งว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับอาจารย์ ให้อาจารย์ ดูแลรักษาตัวเอง ส่วนผมนะก็จะดูแลรักษาตัวเอง ถ้าเราทำงี้ได้ ศิลปะกายกรรมของเราก็จะสำเร็จ แล้วเราก็จะได้เงิน แล้วผมก็จะลงจากลำไม้ไผ่โดยปลอดภัย พระเจ้าตรัสเสร็จก็บอกว่าเนี่ย ที่ลูกศิษย์พูดอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ถูกแล้วนะ แล้วพระองค์ก็ สรุปนะเป็น คำสอนหรือข้อธรรมนะสำหรับ พระภิกษุที่ฟังเรื่องนี้บอกว่าเนี่ย เมื่อรักษาตนก็ได้ชื่อว่ารักษาผู้อื่น เมื่อรักษาผู้อื่นก็ชื่อว่ารักษาตน สองประโยคนี้ก็สำคัญนะ รักษาตนกับรักษาผู้อื่นเนี่ย บางครั้งเราคิดว่ามัน เป็นเรื่องที่คนละส่วนกัน เมื่อการทำงานทางโลกกับการปฏิบัติธรรมเนี่ยคนมักจะมองว่ามันคนละส่วน แต่ที่จริง ทำงานทางโลก เช่นทำมาหากินทำครัว นะขุดดิน หรือแม้แต่อาบน้ำ ซักผ้า พวกนี้ก็เป็นการปฏิบัติธรรมได้ ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย การทำประโยชน์ตนกับประโยชน์ท่านเนี่ย หรือที่ฉันใช้คำว่ารักษาตนกับรักษาผู้อื่นเนี่ย มันก็ เป็นสิ่งที่ ไปด้วยกันได้นะไม่ใช่แยกจากกัน อันนี้ ที่ท่านพระเจ้าตรัสว่ารักษาตน เท่ากับรักษาผู้อื่นเนี่ย อันนี้เราพอจะมองเห็นได้ง่ายนะ โดยเฉพาะถ้าคำว่าผู้อื่นเนี่ยหมายถึงส่วนรวมเนี่ยอย่างเช่นถ้าเรารักษาตนครองตนให้ดีไม่ให้กิเลสครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะ เราก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ เพราะว่าถ้าเรา นะมีศีลนะ ระวังกายระวังวาจาเอาไว้ดีเนี่ยมันก็ไม่มีเรื่องไปสร้างความเดือดร้อนให้ไก่ให้ใคร ถ้าเรารักษาใจไม่ให้ความโกรธครอบงำไอ้การที่เราจะไป ต่อว่าด่าทอทำร้ายผู้คนมันก็ หมดโอกาส ถ้าเรารักษาใจไม่ให้โลภไอ้การที่เราจะไปขโมยข้าวของ หรือว่าไป ปล้นจี้หรือไปทำทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันก็ ไม่เกิดขึ้น หรือว่าถ้าเราขับรถเนี่ยเราขับรถแล้วก็เรามีสติ ไม่มึนเมา มันก็ไม่เกิดอุบัติเหตุไปขับรถชนคนตาย อันนี้เรียกว่าเมื่อรักษาตนนะก็เท่ากับรักษาผู้อื่น หรือว่าเมื่อรักษาตนก็เท่ากับว่าช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือสังคม ถ้าสังคมจะดีได้เนี่ย มันก็ไม่ต้องมากอะไรหรอก ก็แค่แต่ละคนแต่ละคน นะรักษาตัวรักษาใจให้ดี ในการที่จะไปสร้างปัญหา สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ไม่มี เหมือนกับอยู่วัดเนี่ยถ้าเราอยู่วัดแล้วเนี่ยแต่ละคนต่างดูแลตัวเองให้ดี ทำหน้าที่ของตัว ให้ถูกต้องหรือว่า ให้ ครบถ้วนนะ มันก็ไม่เกิดปัญหาให้กับส่วนรวม เวลามีขยะเราก็ทิ้งเป็นที่นะ ไม่เอาใจตัวนะเอามันก็ช่วยเหลือคนอื่นที่ทำหน้าที่นี้ด้วย โดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยถ้าแต่ละคนรักษาตัวให้ดี ไม่ให้มีเชื้อเข้ามาสู่ร่างกายโอ้มันช่วยได้เยอะเลยนะช่วยเหลือผู้อื่นได้เยอะเลย เพราะถ้าเราติดเชื้อ มันก็สร้างปัญหากับคนอื่นพลอยติดเชื้อไปด้วยโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆหรือคนที่อยู่ใน ชุมชนเดียวกัน อันนี้เพราะนั้นเห็นได้ชัดนะรักษาตนนะ เท่ากับรักษาผู้อื่นหรือว่า เมื่อดูแลตัวให้ดีก็เท่ากับช่วยเหลือส่วนรวม แต่อีกอีกด้านหนึ่งแหละนะ รักษาผู้อื่นนะก็ชื่อว่ารักษาตน ถ้าช่วยเหลือผู้อื่นก็เท่ากับว่าช่วยเหลือตัวเอง อันนี้มันเห็นยากหน่อยนะ แต่ที่จริงมันก็ เป็น ความจริงที่เราสามารถจะ ประจักษ์ได้ด้วยตัวเองหรือว่า จากบทเรียนของคนอื่น เมื่อสักประมาณเกือบห้าสิบปีมาแล้วเนี่ยนะสมัยที่อาตมายังเป็นวัยรุ่นเนี่ย สิบห้า สิบหกเนี่ย มีนักร้องฮ่องกงคนหนึ่งมีชื่อมากนะเป็นผู้หญิงเนี่ย ชื่อแองเนสชาน นะวัยรุ่นสมัยนั้นนะที่อยู่ในเมืองนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ฟังเพลงของแองเนสชาน อายุของเธอก็ประมาณไล่ๆกับ อาตมาตอนนั้นนะก็ประมาณสิบหก สิบเจ็ด ชีวิตเธอน่าสนใจนะเธอเล่าว่าเนี่ยตอนที่เธออายุประมาณสิบสอง สิบสามเนี่ย มีความทุกข์มากเลย เครียด เธอเป็นลูกคนที่สี่นะ แล้วก็รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ค่อยรัก นะ แม่เนี่ยจะ รักและให้ความสนใจกับลูกคนที่หนึ่งคนที่สองมากกว่า เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลย ชมลูกว่าเนี่ยเรียนเก่งนะหน้าตาดี นะมีระเบียบเรียบร้อย นะส่วนตัวเธอเนี่ยนะ พ่อแม่ไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ เธอก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ตอนนั้นก็ยังเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อด้วยนะสิบสอง สิบสาม รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีคุณค่า ก็รู้สึก ไม่ดีกับตัวเองเท่าไหร่ ก็บังเอิญนะช่วงนั้นเนี่ย ครู พาเธอไปเยี่ยม บ้านพักคนชราไปเยี่ยมเด็กกำพร้า แล้วก็พาไป เยี่ยมค่ายผู้ลี้ภัยนะสมัยนั้นเนี่ยมันยังมีสงครามเวียดนามอยู่ คนเวียดนามก็อพยพนะทางเรือ ก็มาที่ฮ่องกง แล้วก็มา เข้าค่ายนะ ค่ายผู้ลี้ภัยหรือผู้อพยพ เธอไปเห็นคนแก่คนชราคน เด็กกำพร้าแล้วก็ คนในค่ายผู้อพยพแล้วแล้วก็ เห็นแล้วก็ได้เห็นความทุกข์ยากของเขาแล้วก็รู้สึกเลยนะว่าโอ้ความทุกข์ของเรานี่มันมันเล็กน้อยมากเลยนะ เพราะเนี่ยมีความทุกข์มากกว่าเราเยอะเลย เธอไม่ได้เห็นแค่นั้นนะเธอก็เกิดความกระตือรือร้นอยากจะไปช่วยเหลือคนเหล่านี้ ตอนเที่ยงเนี่ยเวลาพักเที่ยงเนี่ยเธอก็ไป เล่นกีตาร์ร้องเพลง เพื่อระดมทุนเอาเงินบริจาค เพื่อไปช่วยเหลือ ผู้ลี้ภัยเหล่านั้น ซึ่งหลายคนก็ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอ เธอก็ทำอยู่ทุกวันเลยนะ ทำแล้วก็ รวบรวมได้รวบรวมเงินได้เยอะนะทำอยู่เป็นเดือนเลย แล้วเธอก็เล่าว่าวันหนึ่งก็เพราะว่าตัวเองกลายเป็นคนที่สดใสร่าเริง เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วเธอก็แปลกใจว่า ตัวเราเปลี่ยนไปได้ยังไงนะจากคนที่ รู้สึกด้อยรู้สึกไร้ค่าแล้วก็หดหู่ นะเศร้า แต่ทำไมตอนนี้กลับกลายเป็น คนที่ร่าเริงแจ่มใสเชื่อมั่นในตัวเอง เธอก็เพราะว่าเป็นเพราะ การที่เธอไปช่วยเหลือคนทุกคนยากนี่แหละ มันทำให้เธอลืมเรื่องราวของตัวเองมันทำให้เลอไอ้ทำให้เธอลืมความทุกข์ของตัวเอง ที่จริงมันไม่ใช่แค่ทำให้ลืมความทุกข์ของตัวเองนะ แต่ว่าไอ้การที่ไปช่วยเหลือคนเหล่านี้มันทำให้เธอมีความสุขด้วย รู้สึกว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์มีคุณค่า แล้วก็ได้เห็นเขามีความสุขเราก็พลอยมีความสุขไปด้วย ไม่พอช่วยคนอื่นนะมันก็กลับส่งผลมาช่วยเธอ นะทำให้ ความรู้สึก หรือมุมมองต่อตัวเองนี่เปลี่ยนไป นะทำให้กลายเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสนะ เชื่อมั่นในตัวเอง มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะที่เขาเวลาเขามีความทุกข์แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะ ทุกข์เพราะว่า รู้สึกด้อยหรือว่าทุกข์เพราะ สูญเสีย คนรัก แล้วพบว่าเนี่ยการไปช่วยคนอื่นเนี่ยนะมันทำให้ตัวเองเนี่ย หลุดจากไอ้ความเศร้าได้ ก็มี คุณป้าคนหนึ่งนะแก เป็นพนักงานทำความสะอาด วันหนึ่งเนี่ยก็พบว่า สามีป่วยนะ เป็นโรคมาลาเรีย แล้วก็รักษาไม่ได้นะ สุดท้ายก็ตายมาลาเรียนี่เป็นโรคคนจน เสียสามีไม่พอนะ ไม่กี่เดือนต่อมาก็เสียลูก ลูกชายคนเดียว เพราะอุบัติเหตุ พอเสียลูกเป็นครั้งที่เป็นอ พอเสียลูกเนี่ย นะ หลังจากที่เสียสามีเนี่ยเธอรู้สึกว่าชีวิตเธอไม่เหลืออะไรละ หมดเลยนะ เพราะว่าชีวิตเนี่ยก็มีแค่สองคนนั่นแหละคือสามีกับลูก เธอรู้สึกหดหู่มากนะ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วก็ไม่สามารถจะหัวเราะได้อีกเลย ชีวิตเนี่ยเหมือนกับอยู่ไปวันๆหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมด้วยซ้ำ จนกระทั่งมีความคิดนะฆ่าตัวตาย นะแต่มันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดที่ลงมือทำมันนะ วันหนึ่งเนี่ยเธอ เดินกลับบ้านนะจากที่ทำงาน มันก็มีแมวตัวเล็กๆเนี่ยผอมโซวิ่งตามเธอมา จนกระทั่งมาถึง บ้านของเธอเลย ตอนนั้นมันหน้าหนาวเธอเห็นข้างนอกนี่มันหนาวมากเนี่ยเธอก็เลยอุ้มเด็กไอ้อุ้มลูกแมวตัวเนี้ย เข้าไปในบ้าน แล้วเนื่องจากมันผอมโซนะหิวมากนะเธอก็เลยเอานมให้มันกิน มันก็เลียนมจนหมดเลยนะแล้วมันก็มีความสุข เสร็จแล้วมันก็มานัวเนียพันแข้งพันขาเธอ เธอเห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ แล้วเธอก็รู้สึกเอ๊ะขึ้นมาเอ๊ะ ฉันยิ้มไม่ได้นี่มานานหลายเดือนแล้วนะ ทำไมวันนี้ฉันยิ้มได้ แล้วเธอก็ได้คิดว่า ถ้าการช่วย แมวตัวนี้เนี่ย ให้หายหิวเนี่ยทำให้ฉันยิ้มได้การช่วยคนอื่นมีความสุข ก็น่าจะทำให้ฉันมีความสุขเหมือนกัน แล้วเธอก็เลยนึกถึงเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ป่วยนะนอนติดเตียงมา เป็นเดือนแล้ว เธอก็เลย นะ คิดอยากจะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านคนนี้ นะรุ่งเช้าเธอก็นะทำขนมปังนะ แล้วก็ เอาไปให้กับเพื่อนบ้าน เเขาดีใจมากเลยนะที่เธอมาเยี่ยม พอเธอเห็นเขาดีใจเธอก็พลอยดีใจและมีความสุขด้วย แล้วเธอก็พบว่าเนี่ย ให้การช่วยคนอื่นมีความสุขเนี่ย มันก็ทำให้เรามีความสุขด้วยเหมือนกันนะนับแต่นั้นมาเธอก็เลย ตั้งใจว่าจะไปทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นทุกวัน ไม่นานนะเธอก็กลับมามีความสุขเหมือนเดิมกลับมายิ้มได้ สามารถที่จะ กินได้นอนหลับได้ กลับมามีความสุขเหมือนเดิม นั่นนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ถึงแม้ว่า สามีและลูกเนี่ยจะเสียไปนะ ไม่สามารถกลับคืนมาได้ แต่เธอก็สามารถจะกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมได้ เพราะอะไรเพราะการที่ได้ ทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น ในการช่วยผู้อื่นเนี่ยมันมีประโยชน์นะ ในการเยียวยาจิตใจเรา คนเราเนี่ยถ้าหากว่า ปกติเวลามีความทุกข์ มีความเศร้าเนี่ย มันมักจะนั่งเจ้าจุกนะ ไม่เป็นอันทำอะไรแล้วก็จะคิดวน นะถึงเรื่องความทุกข์ ทำให้ยิ่งจมดิ่งเข้าไป นะในความทุกข์ในความเศร้า ในความน้อยเนื้อต่ำใจมากขึ้น จะหลุดจากอารมณ์พวกนี้ได้เนี่ยมันต้อง นะเปลี่ยนความสนใจ มันต้องมีอะไรทำ และสิ่งที่ทำนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่เป็นการทำ แบบที่เป็นกิจวัตรประจำวันเท่านั้นเช่น ทำครัว ซักเสื้อผ้า รดน้ำต้นไม้ หรือว่า ซักผ้าแต่ว่าทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ กับคนอื่นด้วย ไอ้ตรงนี้มันจะช่วยนะปลุกกระตุ้นเราเมตตาให้เกิดขึ้นในใจ เมตตานี่เป็นกุศลธรรมนะ มันสามารถจะขับไล่อกุศลธรรมไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเกลียดความเศร้าความหดหู่ออกไปได้ ยิ่งถ้าไม่เพียงแต่คิดนะแต่ลงมือทำด้วยนะโอ้เมตตามันก็ยิ่ง มีพลังขึ้นมา แล้วพอไปทำแล้วนะเห็นเขามีความสุข เขายิ้มแย้ม เราก็พลอยมีความสุขไปด้วย เพราะว่าความสุขเนี่ยมันส่งผ่านถึงกันได้ ไอ้ความสุขจากการทำดีความสุขจากการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย อันนี้มันมีคุณค่าต่อจิตใจนะยิ่งกว่าความสุขจากการที่ได้เสพ ของอร่อยได้ฟังเพลงเพราะหรือว่าเสพ สิ่งแปลกๆใหม่ๆความสุขจากการเสพพวกนี้มัน มันไม่ประเสริฐ หรือว่า ยั่งยืนเท่ากับความสุขจากการที่ได้ทำความดี ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ไอ้ความสุขที่เกิดจากการทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยพอมัน ซึมซับเข้าไปในใจเนี่ยโอ้มันก็ทำให้ มีเรี่ยวมีแรงมีชีวิตชีวาขึ้นมา แล้วก็ช่วย ขจัดปัดเป่าความทุกข์นะที่เกิดขึ้นจากความสูญเสีย นะจากความกลุ้มอกกลุ้มใจ มันเหมือนกับน้ำดีนะน้ำดีเนี่ยถ้าเราปล่อยเข้ามามันก็ไล่น้ำเสียออกไป เราไม่จำเป็นต้องไปวิทน้ำเสียด้วยตัวเราเอง เราเพียงแต่ปล่อยน้ำดีเข้ามาน้ำดีมันก็ไล่น้ำเสียออกไป อกุศลธรรมเนี่ยที่มันกัดกินใจเรา ทำให้จิตใจหม่นหมองเนี่ย นะจะขับมันออกไปจากใจก็ยากนะ เพราะว่าจิตใจเนี่ยมันไม่ใช่ ของเรา เราสั่งใจไม่ได้ แต่เราสามารถสร้างเหตุปัจจัย ที่ช่วยทำให้ไอ้ความทุกข์หรือความรู้สึกหดหู่หม่นหมองออกไปได้ เหตุปัจจัยเนี่ย อาจจะได้จากการเจริญสติทำสมาธิ แต่ว่า มันก็มีปัจจัยตัวอื่นที่ช่วยได้นะเช่นเมตตากรุณา หรือความสุขที่เกิดจากการทำความดี ความสุขที่เกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่น พอเราทำแล้วเนี่ย มันก็เกิดกุศลธรรมขึ้นมาในใจ ไอ้กุศลธรรมเนี่ยมันก็จะ จัดการกับอกุศลธรรมนะที่ มีอยู่ข้างในนะเหมือนกับที่ น้ำดีมันช่วยไล่น้ำเสีย ที่จริงไม่ใช่แต่ความทุกข์ใจนะ บางทีความทุกข์กายเช่นความเจ็บป่วยเนี่ย ไอ้การช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันก็ มีผลเยียวยาได้เหมือนกันนะ เพราะว่ากายกับใจมันก็สัมพันธ์กัน มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอเป็นมะเร็งปอดนะ อายุแค่ยี่สิบกว่าเนี่ยก็เป็นมะเร็งปอด แต่เธอก็พยายามนะ รักษานะเงินที่ได้จากการทำมาหากิน ก็เอามาใช้นะในการรักษา นะทั้งผ่าตัดทั้งฉายแสงทั้งฉีดคีโม สุดท้ายก็หายนะ เธอก็ดีใจมากแล้วก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเพื่อนๆหรือคนอื่น ที่เป็นมะเร็งปอด ว่าควรจะรักษาตัวอย่างไร แต่ผ่านไปเจ็ดปีนะมะเร็งมันกลับมาใหม่ มะเร็งถ้ากลับมาใหม่เนี่ยมันรักษายากแล้ว แล้วหมอก็บอกว่าเนี่ย คงรักษาไม่ได้แล้วล่ะ ก็มีเวลาเหลืออยู่สองปี ทีแรกเธอก็ หดหู่มากเลยนะ ซึมเศร้า แต่ตอนหลังมาได้คิดว่าในเมื่อชีวิตฉันเนี่ยมีเวลาเหลืออยู่น้อยเนี่ย ควรจะทำชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีคุณค่าเพราะชีวิตที่ผ่านมา เอาแต่หาเงิน เธอหาเงินมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ก็คิดถึงเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวมาตลอด ไม่ได้คิดถึงหรือทำอะไรเพื่อคนอื่นเลย พอมีเวลาเหลือน้อยแล้วก็เลย ตัดสินใจไปเป็นจิตอาสา ไปเป็นจิตอาสาให้กับ เด็กที่เจ็บป่วยในโรงพยาบาล พอไปเป็นจิตอาสาเนี่ยเธอทำแล้วก็มีความสุขนะ ก็เลยทำติดต่อเรื่อยมาเรียกว่าทำแทบทุกวันเลย อาชีพการงานไม่สนใจแล้วเพราะว่า มีเวลาเหลือไม่มาก เพราะว่าทำไปทำไปนะ สุขภาพเธอก็ดีขึ้น วันหนึ่งเธอไปตรวจ สุขภาพปรากฏว่า ไอ้มะเร็งปอดนี่มันหายไปแล้ว แล้วก็ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วมะเร็งก็ยังไม่กลับมากันเลย เธอก็สงสัยมะเร็งหายไปได้ไงเพราะเธอไม่ได้รักษาอะไรสมุนไพรก็ไม่ได้กิน แล้วเธอก็พบว่าเนี่ย ก็คงมีเหตุเดียวนะที่ทำให้เธอ หายจากมะเร็งนะก็คือการเป็นจิตอาสา ถึงเธอถึงกับพูดว่าเนี่ยจิตอาสานี่เป็นคีโมขนาดเอก นะ เป็นคีโมขนาดเอกเลยทีเดียวนะ มันช่วยเธออย่างไรนะ ก็เป็นไปได้ว่าพอเธอไปเป็นจิตอาสาแล้วเธอมีความสุข พอมีความสุขเนี่ยมันก็ไปช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายในตัวเธอมันดีขึ้น มะเร็งเนี่ยมันก็ จะว่าไปก็เป็นผลมาจาก ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำงานผิดพลาดนะ คือพอมันมีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นเนี่ย ปกติภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็เข้าไปจัดการกับมันเพราะมันเป็นเซลล์ที่ผิดปกติ แต่ว่าเซลล์พวกนี้เนี่ยการที่มันเล็ดลอดแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้ แปลว่าภูมิคุ้มกันมองไม่เห็น นะก็เรียกว่าทำงานผิดพลาด แต่พอเธอไปทำจิตอาสาเข้าเธอมีความสุขมันก็คงไป ให้ความสุขก็คงไป ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้ แข็งแรงแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น ภูมิคุ้มกันก็เลยไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ทีละนิดทีละนิดนะในปอดของเธอจนหมดไปเลย อันนี้เรียกว่า เมื่อไปช่วยผู้อื่นนะ นอกจากผู้อื่นจะมีความสุขแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยก็กลับมา พลอยมีความสุขไปด้วย แล้วไม่ใช่แค่สุขใจเท่านั้นนะมันสุขกายนะ สุขกายจนถึงขั้นว่า ความเจ็บป่วยก็ได้รับการเยียวยา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าในการช่วยเหลือ ผู้อื่นเนี่ย หรือการรักษาผู้อื่นเนี่ยก็เท่ากับเป็นการรักษาตนหรือช่วยเหลือตนไปด้วย หรือถึงแม้จะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่สูญเสียอะไรเลยนะ แต่ว่า ถ้าเรารู้จักช่วยผู้อื่นเนี่ยมันก็มีส่วนในการขัดเกลาจิตใจของเรา นะ ช่วยลดกิเลสช่วยลดอัตตาได้อย่างที่ ผู้ชายคนหนึ่งเกษียณไปแล้วเนี่ย แกก็ไปเป็นจิตอาสาให้กับสถาบันประสาทนะ สถาบันประสาทนี่มีคนป่วยเยอะ ญาติพี่น้องนะ นะก็พามา แต่ว่า ขาดจิตอาสานะที่มาคอยช่วยอำนวยความสะดวก ตอนหลังเครือข่ายผู้พิการนี่ก็ระดมจิตอาสาเนี่ยมา เพื่อมา ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนไข้แล้วก็ญาติ ซึ่งจำนวนไม่น้อยมาจากต่างจังหวัด จิตอาสาคนนี้นะชื่อสันติเนี่ยแกก็มา มาเป็นจิตอาสานี่ทำงานจริงจังนะเรียกว่าทำงานอาจจะหนักกว่า เจ้าหน้าที่ด้วยเพราะต้องมาทำงานตั้งแต่หกโมงเช้า แล้วก็ทำทั้งวันเลยนะ นะคอยแนะนำ สถานที่คอยแนะนำขั้นตอนให้กับ ผู้ป่วยแล้วก็ญาติ แล้วแกทำแล้วก็มีความสุขนะ ทำมาเป็นปีแล้ว แกบอกว่าเนี่ยจิตอาสาเนี่ยนะมันช่วยลดอัตตา ช่วยลดอัตตา เพราะว่าเวลา บางทีเจอคนไข้ที่เขามีอารมณ์ หงุดหงิดบางทีเขาโกรธเขาก็ต่อว่า นะแกก็ต้องอดทน ทีแรกก็อดทนก่อนนะแต่ตอนหลังก็ ไม่ถือ ไอ้การไม่ถือนี่ก็เป็นการฝึกปล่อยวางนะซึ่งจะทำได้มันก็ต้องมี การลดอัตตาด้วยนะพอไปคิดว่าเนี่ย กูเป็นเคยเป็นผู้จัดการ นะ เคยเป็นเจ้านายคนเนี่ย มาทำงานนี่ไม่ได้รับจ้างใครมามาเสียสละนี่ทำไมมา พูดกับกูพูดกับข้าแบบนี้อ่ะแบบนี้นี่อัตตามขึ้นแล้ว แต่ถ้าถ้าเกิดว่า ถูกเขาต่อว่ายังไงก็ไม่ถือ อันนี้แสดงว่ามันอัตตามันเล็กลง หรือว่าทำตัวตนให้เล็กลง แล้วแกบอกว่าเนี่ยการเป็นจิตอาสาเนี่ยนอกจากจะช่วยลดอัตตาแล้วเนี่ยมันยังช่วยทำให้ ไม่มองเห็นแต่ความทุกข์ของตัวเอง คนเราก็มีความทุกข์กันทั้งนั้นนะ แต่ถ้าเราเอาแต่หมกมุ่นกับความทุกข์ของตัวเองเนี่ย มันก็ยิ่งรู้สึกแย่ ธรรมชาติคนเราเนี่ยมันก็มีแนวโน้มจะเห็นความทุกข์ของตัวเองเนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่าความทุกข์ของคนอื่นอยู่แล้ว คนที่ปวดฟันเนี่ยจะรู้สึกว่าความปวดของตัวเองนี่มันหนักกว่าคนที่ ปวดเพราะว่าเป็นมะเร็งด้วยซ้ำ ธรรมชาติของเราเป็นอย่างนั้นถ้าเราหมกมุ่นกับความทุกข์ของตัวเอง แต่พอเราไป สนใจไปช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์มากกว่าเรา เราก็จะพบว่าความทุกข์ของเรานี่มันเล็กน้อยมาก พอเราเห็นความทุกข์ของเราเล็กน้อยเนี่ยนะ มันก็ปล่อยวางได้ เหลือจะรู้สึกเออเราโชคดีนะที่เรา มีความทุกข์แค่นี้ คนอื่นเขาทุกข์กับเราเยอะ เหมือนกับที่แองเนสชาเนี่ยเขาพบว่าโอ้มีคนหนึ่งเขาทุกข์กับเรามากเลย กลายเป็นว่าความทุกข์ของเรากลายเป็นเรื่องเล็ก อันนี้เรียกว่า เป็นเพราะได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะ เพราะฉะนั้นที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยเมื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือเมื่อรักษาผู้อื่นก็เท่ากับรักษาตนเนี่ย ถ้ามันเป็น มันเป็นความจริงและเป็นสัจธรรมนะ ที่เราควรจะ ระลึกอยู่เสมอเวลามีความทุกข์เนี่ย นอกจากการเจริญภาวนาเจริญสติ นะปล่อยวาง ความทุกข์ ซึ่งมักจะเกิดจากความคิด หรือว่าเกิดจากความหลงคิด นะไม่ปล่อยให้ความหลงคิดเนี่ยมันมาเล่นงานจิตใจแล้ว บางทีการออกไปช่วยเหลือคนอื่นนะมันก็เป็นตัวเสริมอีกอย่างหนึ่งนะมันทำให้ ลืมความทุกข์นะของเราหรือว่า ไม่มามัวคิดแต่ความทุกข์หรือเห็นแต่ความทุกข์ของตัวเอง นี่เป็นวิธีแบบที่เรียกว่าคนธรรมดาก็สามารถทำได้ และควรทำด้วย ชาตินี้พูดกันเท่านี้กราบครับ